สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆ มาทำปุ๋ยใส่บอนสีกันนะคะ นี่ค่ะ ดูฮกหลงนะคะ ต้นนี้นะคะ สีเขาไม่สวยค่ะ เขาไม่มีลายจุดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกนะคะ จะมาทำปุ๋ยใส่เขานะคะ เพื่อบำรุงใบเขานะคะ ให้เขามีลายจุดสวยขึ้นนะคะ แล้วก็บำรุงลำต้นเขานะคะ ให้แข็งแรง บำรุงรากเขาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกาแฟดำนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะใช้กาแฟดำค่ะ กาแฟดำจะช่วยให้บอนสีของเรานะคะ สีสดใสขึ้นนะคะ แจ่มขึ้น แล้วก็ช่วยการเจริญเติบโต แล้วก็ไล่หนอนไล่แมลงได้ดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าในกาแฟดำมีรสขมนะคะ ซึ่งมดแมลงเขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็มีวิตามิน บี รวมเยอะค่ะ ต่อมาก็ชูรสนะคะ ในชูรสนี่ก็เร่งการเจริญเติบโตนะคะ เร่งดอกเร่งใบค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ ป้าม๊อกจะใช้น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ป้าม๊อกก็จะใช้กาแฟนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ กาแฟดำหนึ่งช้อนชานะคะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ในแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ชูรสอีกหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ ให้ชูรสกับกาแฟละลายเลยนะคะแล้วก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งฝาค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่งฝานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทใส่น้ำห้าลิตรเลยค่ะ ค่ะป้าม๊อกก็จะเทใส่เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คนนะคะ คนให้เข้ากันกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรดบอนสีกันได้เลยค่ะ ค่ะเรามารดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกหลงนะคะ สูตรนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งรากทั้งต้นเลยนะคะบำรุงเขานะคะ รดได้เลยนะคะ นี่แก้วสารพัดนึกนะคะ Super Red ค่ะ Super Red ก็รดได้นะคะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ รดไปเลย ร่อนทองนะคะ อันนี้แสงเงินแสงทองนะคะ รดไปเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ